This is BKPN 6. You ready for this?
ขอวันเกิดให้กับเราด้วยดีกว่า
ถามว่าขอให้ Channel V ของเราอยู่เป็นนานๆคู่กับคนไทยแล้วก็หวังว่า Channel V จะมาเป็น VJ จริงๆ
ถ้าอันนี้จะบัง
เอาอย่างนั้นเลย
ลบไปได้ไหม ไม่ได้ข้างใน
บอกว่าสองคนนี้ถ่ายเทปกับเราเยอะมากมากจริงๆเก่งมากใช่แล้วค่ะก็อยากให้เล่าถึง Good Old Days นะที่มีกับ Channel V Thailand ตั้งแต่ถ่ายเทปมาเลยดีกว่าเริ่มจากพี่โคโดโมะก่อนเลย
ทำหน้าแล้วแต่มองไม่เห็นมันเห็นตรงนี้อะมันมองไม่เห็นไต้ฝุ่น มันติดตรงนี้อะ
แต่เด็ก
โอ้ยเหม็นเน่า
สื่อแบบอินเตอร์อะสื่อแบบต้องเสียตังค์ดูอะไม่ได้ออกเป็น
ตาเดี๋ยวนั่งรถ
ไหนทั้งหมู่บ้านรู้ มาเล่น
ที่บ้านรู้
ที่บ้านรู้ไม่พอทั้งหมู่บ้านรู้ด้วยดีใจดีใจมาก
อ่ะวันนี้เราก็ได้มาซ้อมเต้นนะคะ แล้วก็เต้นเปิดโชว์เลยเป็นการ cover Berry Cover นั่นเองแต่จริงๆแล้วทั้งรายการของเรานะคะ ก็มีเต้น cover อีกเยอะมาก
มีหลายวงเลยนะคะแถมยังมีการแสดงด้วยนะคะของศิลปินแต่ว่าเรายังไม่บอกว่าเป็นใครนะคะต้องคอยติดตามชมกันค่ะ
ไปแล้วแต่ตอนนี้นะคะอีกหนึ่งวงที่จะขึ้นมา cover กับเรานะคะ ก็พร้อมแล้วด้วยนะ อันนี้ โอเคนะคะน้องๆก็พร้อมแล้วแต่ว่าก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
เรากันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันก่อนดีกว่านะว่าพี่เอกมีอะไรมาฝากพวกเราบ้างค่ะ
เลยค่ะ
นี่เชิญยกยกยกถือยกทีนี้มองแล้ว
ไม่มีฝุ่นไม่มี ไม่มี
เย้ โอ้โหสุดยอดเลย
ตอนนี้ก็มีของคนอื่นร้องอยู่
Sugar Rig นั่นเองนะครับหรือว่าเรียกอย่างนึงก็คือ SGR48 ซึ่งเขา cover AKB48 มาได้ทั้งหมด8คนวันนี้มา cover ในเพลงมานัสึ No Sound Good นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งศิลปินมีความรู้สึกยังไงกับ Channel V Thailand บ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเรา
ให้หมดมาให้หมด
โตมาด้วยกันจริงๆ
ใส่สักทีเหอะช้าไปนะ
พี่เอเป็นคนแต่ยาวนานมาก
มาแล้ว
พี่ชายน้อยอ่ะ
โอ้ เติบโตมาพร้อมๆกันเลยเหรอครับ โอ้
ช่วยชายกบ
ไอ้ฝุ่นเหมือนเจ้าชายกบ
ก็ตอนนี้ 16 ปีแล้วเนาะก็เป็นตัวแทน Spicy Kiss มาอวยพรค่ะแล้วก็นำของฝากให้น้องๆด้วยเพราะว่าเป็น
เฮ้ยขอบคุณครับ
เขียน
ขอบคุณแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้ครับอีกครับมีโชว์พิเศษไม่แพ้โชว์เมื่อกี้
เขาบอกว่า
โชว์เมื่อกี้นี้นะครับผมนึกว่าเอางานวันเด็กกับงานวันฮาโลวีนมาไว้ด้วยกันนะครับ
อย่าว่า
เดียว
หวานเดี๋ยว มาว่าของเราก็น่ารักกันไป
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน